ลุ้นแชมป์สมัย 16 มาดามแป้ง ปลุกใจทีมชาติไทยสู้อิรักเต็มที่ รีแมตช์นัดชิงคิงคัพ 16 ปีก่อน วันที่ 9 กันยายน 2566 มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยอันดับ 113 ของโลก ยอมรับเป็นงานหนักหลังเตรียมพบกับทีมชาติอิรักอันดับ 70 ของโลก ในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 49 รอบชิงชนะเลิศ แต่ในฐานะที่เล่นต่อหน้าแฟนบอล พร้อมสู้เต็มที่เพื่อลุ้นคว้าแชมป์สมัยที่ 16 ช้างศึกเคยพบกับอิรักมาแล้วในศึกคิงคัพครั้งที่ 38 รอบชิงชนะเลิศเมื่อปี 2007 โดยเอาชนะไปได้ 1-0 ก่อนเตรียมโคจรกลับมาพบกันอีกครั้ง ในเกมชิงดำรอบ 16 ปี โดยทีมชาติไทยลุ้นคว้าแชมป์สมัยที่ 16 ส่วนอิรักลุ้นคว้าแชมป์รายการนี้ครั้งแรก มาดามแป้ง ผู้จัดการทัพช้างศึกกล่าวว่า เป็นเกมที่น่าตื่นเต้น ไม่น่าเชื่อว่าผ่านไป 16 ปี เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศและเป็นเกมที่ยากกว่าเลบานอนเพราะอิรักเป็นทีมชั้นนำอยู่ในอันดับ 7 ของเอเชีย อันดับ 70 ของโลกซึ่งสูงกว่าเราถึง 43 อันดับและยังเต็มไปด้วยนักเตะที่เล่นอยู่ในยุโรปเกือบครึ่งทีม แน่นอนว่าเราอาจจะเป็นรอง แต่เราก็พร้อมสู้เต็มที่โดยเฉพาะการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอล บรรยากาศในทีมตอนนี้ดีมากและทุกคนดูมั่นใจมากขึ้นเท่าที่คุยกับทีมโค้ชมาโนโพลกิ้ง เราต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายนักเตะกลับมาให้เร็วที่สุด เพราะต้องยอมรับว่าเกมที่ชนะเลบานอน เราใช้พละกำลังไปเยอะและมีเวลาพักไม่กี่วัน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเมื่อถึงวันที่ 10 นี้ทุกคนจะพร้อมเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องขวัญกำลังใจ เราจะทำให้ดีที่สุดคว้าแชมป์สมัยที่ 16 มาครองให้ได้และแป้งอยากเห็นภาพแฟนบอลเต็มสนาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยมาดามแป้งปิดท้าย โปรแกรมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 49 วันอาทิตย์ที่วันที่ 10 กันยายน 2566 เวลา 17:30 น.เลบานอนพบอินเดียชิงอันดับที่ 3 เวลา 20:30 น.ทีมชาติไทยพบอิรักชิงชนะเลิศอันดับที่ 1 ทุกแมตช์การแข่งขันจะถ่ายทอดสดทาง AIS Play ส่วนไทยรัฐทีวีช่อง 32 จะเข้าสัญญาณสดคู่ ทีมชาติไทยพบทีมชาติอิรักตั้งแต่เวลา 20:10 น.